โอ้มีสิทธิ์ถึง ถ้ามึงยังวิ่งช้าแบบนั้น อะไรพี่ เอาละถึงชัวร์เฮ้ย what's up พี่มันพี่มันยอมเรา now ช้อปปิ้งดีกาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเฮียเหมือนโจรเลยพี่เฮีย เฮียเหมือนโจรอ่ะ
ไอ้เหี้ย คือโจรปะเนี่ย
เฮียโจรปล้นว่ะ
เตรียม
เอาแล้วเหรอ
อืม โอ้ชิต
เกริมเลยครับตอนเนี้ย พอความแม่นเพิ่มขึ้นร้อยยี่สิบเซนเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยอ๋อมึงเมานี่หว่าไอ้เชี่ย
อ๋อ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกเดียวกันนี่หว่า
ไอ้เชี่ย มึงเมานี่หว่าไอ้เชี่ยถ่ายรูปอะไรนะช้างเหรอมึงกินช้างเหรอ
ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยพวกมึงไม่งเกะกะลูกตาไอ้สัตว์เอ้ยยิงทิ้งให้หมดเลย
Holy shit god damn motherfucker ไอ้เชี่ยเขาห้ามเล่นเกมตอนเมาไม่รู้เหรอฮะ เอฟ พี เอส อะไรนะ Reflex of God ปกติก็ไม่ God อยู่แล้วไอ้เหี้ย
กูติ๊กผิดนี่หว่า
อืม ทำไมมึงต้องกินวะไอ้ไหนฮะ
นะ
ทำไมต้องกินวะ
ตอนแรก คือทูไปร้านหมาล่าไงแล้วร้านนั้นมันขายอุด้งใช่ไหม
มาขายนะ
แล้วกูว่าจะกินขายอุด้งรู้จักอุด้งไหม
อูด้งไอ้เส้นที่อยู่ใน เอ็ม เค อ่ะ
เออเส้นแล้วเพื่อนกูเพื่อนกูบอกว่า สามขวดเองเพื่อนไม่เป็นไรหรอกเป็นไงอ่ะ ไปมาหกขวดอ่ะไปมาหกขวดอ่ะ
เป็นไง ไอ้ชื่อไอ้แต่ตอนแรกที่มึงถ่ายรูปมาตอนแรกก็นี่ไม่ใช่เหรอวะ
อะไรวะ เออคือกูจะไปกินข้าวไงกูกูเพิ่งเลิกเรียนตอนสองทุ่มเฮ้ยเป็นไงอ่ะอุด้งไม่สัตว์
เกินสามก็เฟี้ยวแล้วเสียวเลยเกินสามอ่ะ สามขวดไม่มีจิน โอ้ shit god damn
ไม่มีจริงครับถูกต้อง เฮ้ยแต่ดูดีเนี่ย เฮ้ยใครเก็บคูณสองไปวะไอ้เหี้ยเปีย
นี่ไงไหน มึงละเมอเฮียอะไรอ่ะไอสัตว์
เฮ้ย ชัวร์อะ what what the fuck ไอ้เหี้ยหมอ ไอ้เหี้ยหมอไม่เก็บไปเฮ้ย ทีที
เย้
วี Storm อาร์ เอ็น จี
ริงส์หรือเปล่าเที่ยงคืนไม่มีอยู่จริงโปรเดียวกลับไม่มีอยู่จริง
มาครับ
เชี่ย
โอ้โห
แสดงว่าคนนี้แม่งคนจริงนี่หว่าฮะ
คนจริงไม่ติงหนังหรือเปล่าเราอะฮะ
อะไรคือโปรเดียววะหมายถึงโปรโมชั่นหรือเปล่า
โอเดียวก็คือสามขวดไงเพื่อน
ก็อ๋อโปรโมชั่นเหรอใช่ไหมถูกต้องปะ
อ๋อ ไม่ คือเขาเรียกว่าหนึ่งโปรหนึ่งโปรคือสามขวด
หรือ หนึ่งโปรคือสามขวด
เออเพื่อนกูบอกว่ากินแค่หนึ่งโปรเป็นไงอ่ะไปประมาณล่อเป็นสองโปรไอ้สัส
สองโปร ทำไมต้องเรียกว่าโปรไอ้เหี้ยไม่เรียกไม่เรียกว่าสามขวดวะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย กระจอกกระจอก ไอ้เหี้ยเฮ้ยเก่งกว่านี้มีไหมไอ้สัตว์พูดจริง กูวิ่งกูวิ่งแล้ว โอ้โห
ก็แตก ไอ้ไหนเดินมาหากู ไอ้เชี่ยชิบหายละ
ครับไปติดติด เอ้าวะ
Shit. Oh shit, I'm dead.
แต่วะ ตัวหนึ่งอ่ะเพื่อน
สองสอง
โดดอ่ะ
ไหนมัน drop ไอ้เชี่ยมันวงสวิงเชี่ยแล้วเนี่ย เอาจะแตก
เอ้ยมันติดมั้งไอ้เหี้ยเอ้ย
What the fuck? Oh shit, god damn. สองตี้ไหวไหนสองฝั่งเลย
ไหนวะ แต่เพื่อน คนเหรอ
ไอ้เพื่อนมาโดนอะไรไม่รู้อะ เย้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 
Okay, I can save you.
มาโดนมาโดนอะไรกูยังไม่รู้เลย
เอออยากจะตายเพื่อนเออ easy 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 boy easy ไปดีกว่า
โอ้ชิต
ถือว่าไม่ค่อยดี
ไอ้เฮีย
เอกมาแล้ว
สวยไหน
เฮ้ย สองตัวเพื่อน น็อกตัวหนึ่ง
เอ้าไอ้เชี่ย
ไม่ธนามือว่ะ ไม่ธนามือว่ะ
อันนี้กูมองไม่เห็นว่ะ
ไม่ธนามือว่ะไม่ธนามือว่ะคิดว่าไงวะ
โอเคโอเค โอเคโอเค
ก็เก็บไปสองอ่ะ อืม อืม
one เอช พี โลโลปะ
โอ้มันกระโดดมายิง
ไอ้เชี่ยเอ้ยมันหลอยมึงอ่ะไอ้ไหนไหน
เออ
อนาเตอร์อนาเตอร์อนาเตอร์ดีไว
แดง โอ้ย ตายแล้วกู
ไม่ไม่ดาวแล้วไหน
สวย
ไอ้ไหนคนนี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 ้
โอ้กูไปดิเฮีย ทีบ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 
ไอ้ไหนคนนี้เร็วคุณยื้อเวลาอยู่ไอ้ไหนคนนี
ไหน ตัว้ไหน
คนนี้
มึงคิดว่าไงวะ
โว้โว้โว้ไอ้ไหนไหนผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเรียกผู้หญิงเรียกผู้หญิงเรียก
การที่ โอ้โอ้ โว้โว้ stop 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 man we don't do anything we don't do anything we don't do anything we are waiting for winner yeah.
Boom! Let's go! Yeah อุ้ยพิกเลตคนไทย เปรตเอ้ยสเตวิทไทย โอ้ชิต มาตัวไหนวะพี่
ก็แตกหน้าพี่นะ
โอ้ชิตผมหน้ามืดว่ะพี่ ข้างหลังปะวะ เดี๋ยวซับ
ใช้ได้ลืมไป
โอ้
เกมหน้าพี่
พี่ผมโทษว่ะ อีกสองตัวตามเรามา ดาวตัวครับ
ล็อกหมด
ดูซีรีส์นะ
จ้า อีกที่หนึ่งนะพี่ระวังด้วย
เจ็บแล้วแบบ
โอ้ยเฮียผมนึกว่ามันพ้น
ไม่จะบอก
โอ้ shit I'm dead I'm dead
ไม่มีระเบิดหย่อนหรอ
สำหรับผมไม่ต้องระเบิดแล้วพี่ ไอ้ไอ้นั่นตัวไอ้นั่นนัดท้ายหุ่นหุ่นนัดท้าย เล่นหลังเล่นหลังโลกผมได้เล่นหลังโลกผมได้
อะไรของมึงเนี่ย
<laughs>
ก่อแตกข้างในหมดเลย น็อกหนึ่ง
ก็แตกพี่ ก็แตกครับ
อื้อหือ
ได้พี่หมดแล้วหมดแล้ว โดนกูเฮีย
สวย
ยิงไข่วะ อ๋อ เห็นแล้ว <laughs>
ไอ้มันกระหลอพี่บ้ามากเลยอะ
ดูออ
มันบ้าแบบบ้าเกินเยียวยาไม่กลัวเลยเลยพอโดนยิงปุ๊บ
<laughs>
double time ปุ๊บพี่พุ่งเข้าไปเลย คือมันได้เปรียบมากเลย
ใช่ผมว่าแม่ง มันเคยเป็น S tier ในซีซั่นหนึ่งไงจนมันโดน nerf อ่ะ
ใช่
ผมก็ไม่อยากเล่นอีกเลย
มันเฮ้ยมันโดนเหรอจริงเหรอ
ใช่ใช่มันโดน